สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำข้าวหน้าหมูกินกันนะครับ เริ่มจากนี่เลย เราเตรียมหมูมาก่อนนะครับ เตรียมหมูมา ก็อันนี้เป็นสันนอกหมูนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ พริกไทยดำครับพริกไทยดำ เตรียมไว้พริกไทยดำกับกระเทียมนะครับ เอามาโขลกให้แหลกนะครับ เพื่อเป็นส่วนผสมของการหมักหมูนะครับ นี่ครับกระเทียมผมใช้กระเทียมแค่4หัวนะ เอาไปหมักหมูนะครับ ก็โขลกไปเลย ตำให้มันแหลกนะครับ อันนี้โขลกเรียบร้อยแล้วนะครับทำเรียบร้อยแล้วแหลก ใส่ไปที่หมูเลยนะครับ ที่เราเตรียมเอาไว้ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะ ใช้ ซอสภูเขาทองนะครับ อ๋อเกือบลืมอันนี้ใส่พริกไทยเพิ่มอีกนะครับผมชอบพริกไทยนะครับ ผมก็ใส่เพิ่มเข้าไปเลย นะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นซอสภูเขาทองนะครับ ผมใช้ซอสภูเขาทองประมาณใช้ไม่เยอะครับผมไม่กินเค็มมากนะครับใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะครับ เหยาะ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 เข้าไป นะครับ ถ้าใครชอบเค็มก็ใส่เพิ่มได้นะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมันหอยนะครับน้ำมันหอย ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ใส่เข้าไป นะครับผมมีแค่นี้แหละครับ4อย่างนะครับผมไม่ได้หมักเยอะนะครับแล้วก็ขยำเลยครับ ขยำให้มันเข้ากันนะครับขยำให้มันเข้ากัน ขยำไปเรื่อยๆนะครับขยำให้มันเข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันแล้วนะครับแล้วก็ พักไว้แป๊บนึงนะครับ นี่เอาครอบไว้กันแมลงมาตอมนะครับขั้นตอนต่อไปก็นี่เลยครับมาหุงข้าวนะครับหุงข้าว เมื่อกี้ซาวข้าวนะครับอันนี้ก็เติมน้ำเพื่อจะทำการหุงนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นข้าวหอมนะครับข้าวหอมมะลิ นะครับ ใส่น้ำไม่เยอะนะครับข้าวหอมมะลิไม่ใส่น้ำเยอะนะครับ ผมไม่ใส่น้ำเยอะ ขั้นตอนต่อไปมาก่อไฟนะครับผมใช้เป็นเตาถ่านนะครับ ใช้เป็นเตาถ่านไฟไม่แรงมากนะครับนี่เลยผมก็เอาลงไปเลยครับ ใส่ในตะแกรง ง่ายๆครับใส่ลงไปเลย นี่เลยครับหุงข้าว ง่ายๆครับหุงข้าวไม่ต้องคิดอะไรมากครับใส่ลงไป ถ้าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวข้าวมันจะ เดือดไวนะครับอันนี้ต่อไปผมมาทำเป็น พริกเกลือนะครับ พริกเกลือ ผมก็แค่มีแค่พริก นะครับ กับมะนาวอันนี้ก็ตำพริกให้แหลกเลยนะครับ ตำพริกให้แหลกพอแหลกนะครับพอแหลก ตักใส่ถ้วยนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญนะครับจะอร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยผมชอบตรงนี้แหละครับ ข้าวหน้าหมูราดพริกเกลือเนี่ยครับโอ้ผมอย่างชอบเลย เผ็ดจี๊ดเลยครับ ใครชอบเผ็ดมากกว่านี้ก็ใส่เข้าไปอีกครับพริกเป็นพริกขี้หนูนะครับ นี่ครับก็บีบมะนาวใส่ไปผมใช้มะนาวลูกเดียวนะครับแต่ ลูกค่อนข้างใหญ่นะครับลูกเดียว บีบใส่เข้าไปเลย ตัวนี้ทำเป็นน้ำจิ้มจิ้มได้หลายอย่างนะครับ ลวกปลาลวกก็ได้หมูลวกก็ได้นะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผมมีแค่ใส่แค่3อย่างนะครับมีพริกขี้หนู มะนาวแล้วก็เกลือนะครับ แต่เกลือผมใส่ไม่เยอะนะผมใส่นิดเดียว นี่ครับผมใส่เกลือนิดเดียว นะครับ คนให้เข้ากันเลยนะครับให้มันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย เผ็ดมากนะครับอันนี้ บอกไว้เลยว่าเผ็ด ครับ เสร็จแล้วก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเสร็จแล้วก็ตั้งรอไว้ แล้วก็กลับมาดูข้าวนะครับว่าข้าวมันกำลังเดือดนะครับ ถ้ามันกำลังเดือดแบบนี้ก็ อย่าเพิ่งเอาให้น้ำมันแห้งมากนะครับ นะครับยกขึ้นมาเลยครับเอาหมูใส่ครับ น้ำมันกำลังใกล้ๆแห้งนะครับ ข้าวมันกำลังจะสุกนะครับจะสุกสุดๆก็ใส่หมูไปเลยครับ ใส่ลงไป ตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย ใส่ลงไป จัดระเบียบให้มัน นิดนึงนะครับอย่าให้มันซ้อนกันเยอะนะครับเดี๋ยวหมูมันจะไม่สุกซะ <laughs> ครับ เสร็จแล้วก็ ปิดฝา นะครับ เอาไปไว้ที่เดิมนะครับ ต้มต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับ อังไฟเอาไปอังไฟอีกแป๊บหนึ่งนะครับ คอยเปิดดูนะครับว่าหมูมันใกล้สุกหรือยังอันนี้ใกล้สุกแล้วนะครับใกล้แล้ว ครับใช้เวลาไม่นานครับแป๊บเดียว แล้วก็ยกขึ้นมาเลยครับ ยกขึ้นมาเลย หมูใกล้สุกแล้วก็เปิดดูหน่อยนะครับอันนี้หมูสุกกำลังดีนะครับแต่ยังไม่สุกมากนะครับ หมูยังไม่สุกมากอันนี้ผมเตรียมกล่องไว้นะครับกล่องกระดาษธรรมดาเลยเอามาทำอะไรนะครับเอากล่องกระดาษมาทำอะไร นี่ครับทำแบบนี้ครับปั๊บก็ให้ หยิบถ้วยครับมาใส่กล่องครับ เพื่อการรักษาความร้อนครับถ้าเราเอาไปไว้ในเตา มากๆเดี๋ยวข้าวจะไหม้นะครับน้ำจะเหือดแห้งหมดนะครับ อันนี้หยิบไม่ถนัดนะครับ มันใหญ่กว่ามือครับ ต้องค่อยๆหยิบ <laughs> นี่เลยครับผมเอาไปใส่ในกล่องกระดาษเลยนะครับ นี่เลยเพื่อเก็บรักษาความร้อนไว้ครับ ให้มันร้อนนานๆครับ นี่เอียงๆนิดนึงขยับให้มันดูดีแล้วก็ปิดกล่องไปเลยครับ ปิดกล่องรอสักพักนึงครับประมาณ15นาทีก็ได้ครับ ไปทำอะไรก่อนก็ได้ นี่พอสัก10นาทีแล้วอะไรแล้วก็ค่อยเปิดมาดูนะครับมันร้อนอยู่นะครับมันระวังร้อนอยู่นะฮะ ถ้วยมันร้อนอยู่นะครับนี่เป็นไง ยังร้อนอยู่ยกขึ้นมาใส่จานเปิดดูฟ้าบนี่ครับเรียบร้อยครับข้าวหน้าหมูไข่ดาวพร้อมน้ำจิ้ม พริกเกลือนะครับหรือจะเรียกน้ำจิ้มอีกทีอย่างเป็นซีฟู้ดก็ได้ครับแถวบ้านผมครับติดทะเลเขากินกันอย่างนี้ ครับ คิดอะไรไม่ออกครับคำทำข้าวหน้าหมูเล่นๆกิน <laughs> นี่ครับ ไข่ดาวเยิ้มๆนะครับ หมูหมักอร่อยอร่อยนะครับ ใครชอบเผ็ดยังไงก็ตักน้ำจิ้มนะครับราดเข้าไปเลยครับ รับรองเผ็ดถึงใจ ราดเข้าไปเลยหรือใครชอบเผ็ดๆก็ใส่หมดถ้วยเลยนะครับก็ได้นะครับ ไม่เค็มมากนะครับ เรียบร้อยขอบคุณที่รับชมครับขอบคุณครับ